สวัสดีครับผมเซลโฟโอเคคาครับ
สวัสดีครับผมเซลกายโอเคคาครับ วันนี้ครับรถด้านหลังครับที่เราเห็นก็คือจะเป็น City ครับผมนะปี สองพันสิบห้า CNG เฮ้ย CNG คืออะไรพี่ วันนี้มาให้ความรู้ลูกค้าหน่อยพี่
ครับผม CNG เนี่ยเป็นก๊าซมีเทนนะครับอาจะมีลักษณะเบากว่าอากาศนะครับผมเป็นแบบนี้ก๊าซมีเทนเนี่ย
แล้วมันดีกว่าน้ำมันยังไงพี่
มันดีกว่าตรงที่ว่าอย่างแรกก็คือ save ค่าใช้จ่ายนะครับในการเติมน้ำมัน
อืม คือว่ามันถูกกว่าน้ำมันไงพี่
กว่าครับ อย่างที่สองนะครับ
โอ้
ลดภาวะโลกร้อนก๊าซเรือนกระจก
อ๋อถ้าเราใช้ตัวนี้มันเป็นมันมันไม่เป็นเรือนกระจกครับพี่ครับผมนะ
จะมีแต่ว่าเล็กน้อยมากน้อยกว่าน้ำมัน
อ๋อมันการเผาไหม้อะพี่มันจะไม่มีนะ
ใช่ครับผม อันนี้ครับอย่างที่สามสำคัญที่สุด เบากว่าอากาศ
ข้อดีคืออะไรพี่
อ่ะข้อดีอธิบายอย่างนี้เลยครับ ก๊าซเนี่ยตอนนี้ของเรารถยนต์มีสองประเภท
อืม
อย่างแรกคือ แอล พี จี อย่างที่สองคือ
แอล พี จี ซี เอ็น จี
ซี เอ็น จี
คือคันนี้นั่นเอง
อ่าคันนี้ ซี เอ็น จี เนี่ยดีกว่า แอล พี จี ตรงที่ว่า สมมุติว่าเกิดการรั่วไหล
ครับพี่
ซี เอ็น จี แก๊สจะออกไปนอกรถครับเพราะลักษณะเบากว่าอากาศ
ก็แปลว่าถ้าเราซื้อในนี้ไม่ต้องกลัวรถระเบิดใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับแต่ถ้าเป็นแอล
โอ
พี จี
้
ถ้ารั่วขึ้นมาเราจุดไฟปุ๊บ บุ้ม ไฟลุกเลย
โอ้ แปลว่ารถคันนี้ไม่ต้องกลัว
ถูกต้อง
เพราะว่าผมลืมบอกไปรถคันนี้ติดจากโรงงานนะครับผมนะตรวจสอบเรียบร้อยไม่มีปัญหาแน่นอน
ใช่ครับเรื่องราคามันผลิตในประเทศราคา
ใช่ อืม
แน่นอนครับ
ราคาเลยถูก
ใช่ครับคุณกาย
รถก็คือเป็นรถที่โฉมสีขาวด้วย
ใช่ครับ
คือลูกค้าหาแน่นอนราคาดีด้วยราคาไม่แรงเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง
เราดูรถคันนี้กันครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบสปอร์ตนะครับ เคลือบด้วยสีเทานะครับผมไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผมไฟแยกสูงต่ำซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันครับผมเซลกายเชิญครับ
มาดูด้านข้างกันดีกว่าครับด้านข้างอย่างที่เราเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นล้อครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อกระทะฝาครอบขนาดสิบห้านิ้วมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างแก้มครับนี้ครับผมไปดูด้านในครับด้านในก็คือสวยๆเลยเป็นแบบเดิมๆครับไปดูกันครับ ตามด้วยพี่โฟดีกว่า
ครับผมเราดูด้านในกันครับรถคันนี้ครับเป็นไฟฟ้ารอบคันนะครับผมที่ประตูครับตัวนี้ครับเป็นตัวควบคุมกระจกทั้งสี่ด้านนะครับผมมาพร้อมกับที่ล็อกกระจกแบบไฟฟ้านะครับมาดูด้านในครับเป็นที่ปรับกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะครับมาด้านล่างนิดนึงด้านล่างตรงนี้ครับเป็นตัวป้องกันล้อหมุนฟรีและที่สำคัญครับตัวนี้เป็นระบบแก๊ส เอ็น จี วี นะครับผมสลับใช้ทั้งน้ำมันและแก๊สครับสำหรับเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี และบลูทูธนะครับผมแอร์จะเป็นแบบหมุนมือคงทนแน่นอนครับด้านล่างครับมีช่อง power outlet ด้วยนะครับเกียร์ครับเป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับและอีกอย่างครับรถคันนี้ครับมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารครับ
โอเคครับมาดูด้านหลังดีกว่า คือเบาะของเราภายในจะเป็นสีเบจอยากให้ดูด้านบนครับเป็นฝ้าข้างบนนะ ใช้งานไม่ช้ำเลยสีสวยมาก ข้างล่างก็เบาะสวยมากครับผมนะ อยากให้ดูพื้นที่ legroom ข้างหน้า พื้นที่เหลือหน้าขาเยอะมากแล้วก็ headroom พื้นที่ข้างบนก็เหลือเยอะผมตัวใหญ่นะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดสบายเลยนั่งสบายผมถือว่าคันนี้ก็สวยงามมากครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับรถ Honda City ปี สองพันสิบห้า นะครับผม ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท
ถือว่าคันนี้ครับคุ้มมากราคาไม่สูงเลยปี สองพันสิบห้า พี่ ออกรถคันนี้ได้อะไรบ้างหนึ่งครับประกันชั้นหนึ่ง สองฟรีค่าจัดค่าโอน สามฟรีสปาคาล้างให้ฟรีหนึ่งปีครับมาดูได้ครับที่เต็นท์โอเคคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีครับผม
อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม โอเคครับเซ็นเตอร์ เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างครับ วันนี้ขอบคุณครับ